มุสลิมทัวร์ของดีเมืองสงขลา สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เมื่อพูดถึงบ้านคูน้ำรอบจังหวัดสงขลา เราจะนึกถึงธรรมชาติที่งดงาม ร่มเย็น ด้วยสายน้ำรอบเกาะ และอีกสิ่งหนึ่งเมื่อมาที่บ้านคูน้ำรอบแล้ว เราจะเห็นอาชีพทำน้ำผึ้งตาลโตนด โดยเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้คนในชุมชน ตั้งแต่ผู้รับจ้างขึ้นตาล นำน้ำตาลโตนดมาเพื่อต้มเป็นน้ำผึ้งตาลโตนด และนำมาสู่การสร้างอาชีพทำขนมทองพลับ ที่หวาน กรอบ อร่อย จากน้ำตาลโตนด ซึ่งน้ำตาลโตนดเองสามารถนำมาทำขนมได้หลายชนิด ทางกลุ่มแม่บ้านจึงได้มีการรวมตัวกัน และมีความคิดที่จะสร้างประโยชน์จากแหล่งตาลโตนดที่มีอยู่ โดยเชิญวิทยากรมาสอนการเรียนเสริมอาชีพให้กับกลุ่มชาวบ้านที่ทำให้ได้เรียนรู้วิธีการทำขนม โดยเฉพาะขนมทองพับจากน้ำตาลโตนด และเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มชาวบ้านอย่างครบวงจร
ประมาณปีพ.ศ. 2561 เนี่ย หมู่บ้านบ้านคูน้ำรอบเนี่ยได้โครงการหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีนะคะ ของตัวแทนอำเภอจะนะมี5ตำบลนะคะ แล้วก็ตำบลของเราก็เป็นอีกหนึ่งตำบลที่ได้คัดเลือกเข้าไปนะคะ แล้วก็พัฒนาชุมชนของตำบลเราเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าบ้านคูน้ำรอบนะคะมีจุดเด่นหลายอย่างมาก โดยเฉพาะต้นตาลโตนดในอำเภอจะนะเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว อร่อยที่สุดหวานที่สุดรสชาติแบบโดดเด่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าต้องมีกลุ่มอาชีพสักกลุ่มหนึ่งให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านหรือว่าว่างงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเชิญวิทยากรมาสอนนะคะในโครงการของครัวเรือนสัมมาชีพนะคะของพช.ค่ะ แล้วก็ คิดกันว่าทำอะไรดี แล้วก็เล็งเห็นว่าเนี่ยมีวัตถุดิบชูเลยนะคะแบบเด่นทั้งอำเภอเลยอันนี้ค่ะ ก็เลยคิดทำขนมทองพับก่อน แรกๆก็คือทำกับน้ำตาลทรายอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนที่อื่นทุกอย่าง ลองมาปรับสูตรให้เป็นน้ำผึ้งตาลโตนดของบ้านเราเองเลยดูว่าเป็นยังไงบ้าง สรุปก็คือได้ผลลัพธ์ดีมากนะคะ แล้วก็โดดเด่นไม่เหมือนใคร ทั้งกลิ่นรสชาติแล้วก็ความกรอบความอะไรทุกอย่างรวม มันลงตัวเลยค่ะ ส่วนผสมหลักของขนมทองพับนะคะ ก็คือน้ำผึ้งตาลโตนดของเรา แล้วก็มีแป้งเขาเรียกว่าแป้งมัน แล้วก็ไข่กะทิค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งตาลโตนด กระบวนการการที่จะออกมาเป็นน้ำผึ้งตาลโตนดนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยจะมีการปีนขึ้นไปปาด เขาเรียกว่าถ้าภาษาใต้ก็เรียกว่ามวงของต้นตาลโตนดของผลที่จะออกมามันจะมีไอเนี่ยมวงออกมานะคะ มันจะมีน้ำออกมาขึ้นไปแล้วก็ปาดลงมาเอาน้ำตาลโตนดสดนะคะทำกรรมวิธีในการต้มประมาณ4 ชั่วโมงค่ะ กว่าจะได้ออกมาเป็นน้ำผึ้งตาลโตนดนะคะ แล้วก็มา ทำเป็นวัตถุดิบของขนมทองพับเรา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นออเดอร์มากกว่านะคะออเดอร์เยอะๆออเดอร์ที่มาจริงๆเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่ก็คือหน่วยงานทางภาครัฐของเราเนี่ยค่ะมีโรงไฟฟ้าจะนะธนาคารกรุงไทยธนาคารธกสโรงเรียนต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเวลาเขา โรงพยาบาลจะนะก็มีเหมือนเวลาเขาลงมาศึกษาดูงานของหมู่บ้านเราเนี่ย เราก็มีฐาน ของขนมทองพับนะคะให้นักเรียนหรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยได้ลองมาทำกันเขาก็เลยพอชิมหรือว่ากินเขาก็ติดใจเขาก็แบบ ใช่กลับมาซื้อซ้ำสั่งซ้ำกันอย่างเงี้ยค่ะมีหลายอย่างก็มีน้ำส้มตาลโตนดก็มีนะคะแล้วก็มีน้ำตาลแว่นก็มีค่ะแล้วก็น้ำผึ้งตาลโตนดแล้วก็ที่หลักๆเลยที่เหมือนรอมฎอนเดือนรอมฎอนเนี่ยที่ขายดีแบบเอาไม่ทันเลยก็คือน้ำตาลโตนดสดค่ะอยากเชิญชวนนะคะทุกคนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับบ้านคูน้ำรอบอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาของเรานะคะ ที่นี่มหัศจรรย์มากนะคะถ้าเกิดได้เข้ามาแล้วก็จะติดใจมากนะคะบางคนเขาอาจจะยังไม่ได้ลองนะคะการล่องเรือรอบเกาะนะคะของบ้านคูน้ำรอบแล้วก็ชิมขนมทองพับที่อร่อยโดดเด่นไม่เหมือนใครเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านมุสลิม 100% เลยนะคะอยากจะฝากเพจของหมู่บ้านนะคะชื่อ บ้านคูน้ำรอบหมู่บ้านเกาะหมู่บ้านที่เป็นเกาะแห่งเดียวในอำเภอจะนะนะคะ